isuzu dmax ราคามาพิเศษ 300,000 กว่าบาท จองเพียง 9 บาท X Series คันนี้ 1.9 X Series ปี 2018 ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่ขนาด 18 นิ้ว นะครับ ตัวนี้ก็เป็น isuzu dmax Highlander นะ 1.9 Z DVD ปี 2017 359,000 บาท ได้กล้องมองหลังมาด้วย ภายในได้มาเบาะหนังนะครับ isuzu dmax ตัว 1.9L ปี 2019 300,000 กว่าบาทนะ ทุกคันจองเพียง 9 บาท สวัสดีครับผมเอก 59 Auto นะครับ วันนี้มีรถกระบะมาฝากนะครับ เป็นรถกระบะ dmax นะ เป็นตัว cab เลย มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็เปิดราคามาพิเศษจริงๆสำหรับ 59 Auto เนี่ยจัดราคามาพิเศษพิเศษนะ ราคาแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ไมล์ก็น้อยไม่เยอะ แล้วก็ปีก็ใหม่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญรถสวยทุกคัน จัดโปรมาดีๆ แบบนี้จองทุกคันเนี่ยเพียง 9 บาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ จัดมาให้เต็มๆแล้วสำหรับ isuzu dmax ครับ เดี๋ยวไปดูคันแรกกันดีกว่าป่ะ มาดูเจ้า X Series คันนี้กันดีกว่านะครับ 1.9 X Series ปี 2018 นะ เปิดราคามาพิเศษจริงๆนะ ตัวนี้ 400,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับ ชุดแต่งมารอบคันสีขาวเดิมโรงงานมาพร้อมกับชุดแต่ง X Series Sport ดุๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าสวยมากๆนะสำหรับตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัวไฟ daytime ไฟตัดหมอก ครบเลยสำหรับตัวนี้พร้อมกับตัวโลโก้ isuzu สีแดงแบบนี้บ่งบอกความเป็น X Series นะครับ สวยจัดเลยนะสำหรับ isuzu ตัวนี้นะ เป็นตัว cab เกียร์ธรรมดานะครับ จัดทรงสวยล้อแม็กเปลี่ยนใหม่ อย่างดุอย่างหล่อนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะ มาพร้อมกับยาง 2 3 5 4 10 18 จัดทรงสวยแล้วนะ สีดำปัดเงาแบบนี้นะ อย่างสวยนะครับ ด้านข้างกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัว ได้ชุดสเกิร์ตรอบคันด้วยนะสำหรับ isuzu ตัว cab X Series ตัวนี้อย่างดุด้านหลังมีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยนะครับ เข้ามาดูด้านหลังนะเต็มๆนะสำหรับเจ้า isuzu dmax Cab X Series ตัวนี้นะครับ โอ้โห ลงตัวมากๆนะ ถ้าสนใจยังไงลองสอบถามอะไรกันมาดูได้นะครับ เดี๋ยวแวะเข้าไปดูข้างในแล้วกันนิดหนึ่งนะ อย่างสวยข้างใน เราเข้ามาดูภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้า isuzu dmax ตัว X Series คันนี้กันบ้างนะครับก็ตัวนี้แต่งพิเศษภายในก็จะสวยแล้วก็พิเศษกว่าตัวธรรมดาแน่นอนนะครับ ภายในเน้นโทนสีดำนะครับ เบาะผ้าเล่นลายนะครับ ลายตะข่ายสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มหนังนะครับ multifunction ตัวนี้มาอยู่แล้วนะครับ พร้อมกับโลโก้ isuzu สีแดงนะครับ แผงเรือนไมล์นะ มีวัดความเร็ววัดรอบมาให้พร้อมสับนะครับ แล้วก็ไมล์อยู่เพียงแค่130,000 กว่าโลเท่านั้นเองสำหรับเจ้าคันนี้นะครับสำหรับตัวภายในนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยของเขาก็เป็นสีดำนะครับ บุนุ่มในบางส่วนนะครับทำให้มีความหรูหรา มีความเป็นสปอร์ตมากๆ คาดด้วยสีแดงแล้วก็มีตัวเพจบอกความเป็น X Series นะครับ วิทยุให้มาเป็นวิทยุ CD MP3 นะครับ แอร์มือหมุนนะครับ ตัวนี้ให้มาครบเลย ด้านล่างนะครับเป็นชุดเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับตัวนี้ สภาพภายในห้องโดยสารค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆก็ให้มาอย่างครบครันแล้วก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับฝากกันไว้หน่อยสำหรับ X Series คันนี้นะครับเปิดราคามา 429,000 บาทนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสนใจยังไงลองสอบถามเลยกันมาดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูยกสูงกันบ้างดีกว่าป่ะครับเรามาดูยกสูงกันบ้างนะครับตัวนี้ก็เป็น isuzu dmax อีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว Highlander นะ 1.9Z DVD ปี 2017 เกียร์ธรรมดานะครับสีเทาควันบุหรี่สวยๆแบบนี้ราคาตั้งมาพิเศษเหมือนกันนะ 300,000 กว่าบาท 359,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้สนใจยังไงลองสอบถามกันไปดูได้นะครับมาดูรายละเอียดตัวรถเนาะนะครับสีเทาควันบุหรี่สวยๆแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ครบกระจังหน้าขนาดใหญ่สวยดุดันนะครับสีโครเมียมแบบนี้ด้านล่างมีไฟตัดหมอกนะตัวนี้ครบเลยนะครับมาดูด้านข้างนะครับไหลมันส่วนตัวด้านข้างด้านบนนะครับมีกันสาดมาให้ครบแล้วนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวในตัวบันไดมีมาให้นะครับกุญแจเป็นแบบรีโมทนะสภาพสวยกริบเลยสำหรับตัวนี้เป็นแน่นอนเป็น cab แบบ open cab เปิดได้ลงสะดวกนะ นั่ง cab ก็ได้นั่งตอนหน้าก็ดีนะครับให้มาดูในส่วนตัวด้านท้ายกันบ้างนะครับไล่ฟ้าหลังมีมาให้ไฟเบรกรุ่น3มีมาให้อุปกรณ์พื้นฐานมีมาให้ครบสภาพสวยไม่มีชนหนักนะสำหรับเจ้าคันนี้ไฟท้าย LED หล่อๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับตัวกันชนนะยางอร่อยมีอยู่ครบเลยแน่นอนคันนี้ได้กล้องมองหลังมาด้วยนี่ถอยจอดโคตรง่ายนะครับอุปกรณ์มาครบเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องโดยสารไปมาดูภายในสำหรับเจ้า dmax คันนี้นะครับท็อปสุดของตัว cab เลยก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ภายในได้มาเบาะหนังนะครับเบาะหนังสภาพสวยแล้วก็ภายในเน้นโทนสีดำนะครับพวงมาลัย3ก้าน multifunction นะครับเรือนไมล์มาก็ไม่เยอะนะสำหรับตัวนี้ที่สำคัญนะครับรถคันนี้รถสวยมือเดียวด้วยนี่นะครับตรงกลางวิทยุหน้าจอ touch screen มีมาให้นะครับหน้าจอขนาด 6.2 นิ้วมีมาให้ครบเลยสำหรับตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดแน่นอนประหยัดน้ำมันสุดๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ isuzu dmax นะครับสภาพภายในรถโดยสารค่อนข้างใหม่แล้วก็สวยมากๆรถเจ้าของเก่าดูแลดีมากแล้วก็รถเพิ่งผ่านมาแค่มือเดียวเพราะฉะนั้นวางใจได้สภาพสวยกิ๊บเลยเป็นไงกันบ้างสำหรับตัวนี้ 1.9 Z DVD นะครับอุปกรณ์มาแบบจัดเต็มนะราคาตั้งขาย 359,000 บาทมือเดียวไม่เยอะสวยกริบขนาดนี้นะไม่ชอบสีนี้ผมมีสีขาวอีกหนึ่งคันเดี๋ยวไปดูสีขาวกันบ้างปะตัวยกสูงเหมือนกันมาดูสีขาวกันบ้างนะครับเป็นตัวยกสูงนะปี 2019 ตัวนี้เป็นตัว 1.9L นะครับเกียร์ธรรมดานะสีขาวเดิมโรงงานอีกเช่นการเปิดราคามาก็ไม่แพง 300,000 กว่าบาทนะสำหรับตัวนี้สนใจยังไงลองสอบถามมาดูได้อยากได้สีขาวชอบสีขาวต้องคันนี้เลยนะครับ ดูตัวรถกันดีกว่ากระจกบานใหญ่ขนาดใหญ่นะตัวนี้นะทัศนวิสัยดีเยี่ยมเลยนะครับรถสีขาวเดิมโรงงานอย่างที่บอกนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกครบนะครับกระจังหน้าสวยๆดุๆแบบนี้นะถ้าสนใจยังไงลองสอบถามกันมาดูเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันหน่อยไปข้างเดิมสวยเดิมโรงงานแม็กเดิมโรงงานนะครับยางยังใหม่ยังใช้ได้อีกยาวนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถกระจก บันไดข้างมีมาให้ครบเลยกันศาสตร์ข้างมีมาให้ แล้วก็แน่นอนตัวนี้เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับแม็กไลเนอร์ด้านหลังครบนะครับ สวยสุดๆสำหรับตัวนี้เปิดราคามาไม่แพงด้วยปี 2019 น่าสนใจมากๆนะ สนใจยังไงลองสอบถามมาดูได้ คันนี้จอง 9 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันไป เราเข้ามาดูภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้า dmax ตัว 1.9L สีขาวคันนี้กันบ้างนะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้ได้เบาะผ้านะ พวงมาลัย 3 ก้านยูริเทนนะครับ แล้วก็มาตรวัดสวยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะครับ ที่สำคัญไมล์น้อยนิดนึงกระซิบกันเลยนะ 65,000 โลนะครับ กับราคาไม่ถึง 3ไม่ถึง 400,000 ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะสำหรับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ วิทยุอะไรเอ่ยเนี่ยให้มาครบเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดประหยัดน้ำมันสุดๆเลยสำหรับตัวนี้ โอ้โห คุ้มราคามากๆนะ ฝากกันไว้หน่อยนะครับสำหรับตัวยกสูงหาตัวยกสูงอยู่สวยๆ สภาพกริบๆแบบนี้นะ ไมล์ไม่เยอะนะ ราคาไม่ถึง 400,000 คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับ isuzu dmax ตัว 1.9L ปี 2019 สวยกริบกริบนะครับ ไปดูคันต่อมากันดีกว่านะครับ ไปดูแคปอีกเช่นกันปะมาดู isuzu dmax อีกหนึ่งคันนะ เป็นแคปเตี้ยนะ X Series Sport สวยๆ แบบนี้ปี 2018 นะครับแล้วสำหรับตัวนี้เปิดราคามา 400,000 นิดๆนะครับ น่าสนใจมากๆนะ สวยกริบเลยเข้ามาเยอะเลยสำหรับตัวโฉมนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว 1.9 นะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดาไมล์อยู่ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็จัดทรงมาแล้วนะครับ เปลี่ยนล้อใหม่นะ ล้อเวลนะ สวยๆ ขอบ 18 นิ้ว สวยกริบเลยสำหรับตัวนี้กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวในตัวสเกิร์ตข้างมีมาให้ สวยมากนะ ผมบอกได้เลยนะ หารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ แล้วก็เปิดราคามาไม่แพงด้วย จองวันนี้เพียง 9 บาทนะครับ จองเพียง 9 บาทเท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ราคามาคุยกันได้ ตัวนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่สวยๆแบบนี้ ด้านหลังมีแม็กไลเนอร์นะ ครบเลยตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกคือล้อเวลมาสวยกริบเลยนะครับ ออฟเซ็ตมาลึกๆแบบนี้นะ รถสวยกริบเลยนะครับ ถ้าสนใจยังไงลองสอบถามมาดูนะสำหรับ isuzu ตัว X Series ตัวนี้นะครับ ยังมีอีกหลายคันนะ แคปก็มีนะครับ เกียร์ธรรมดาก็มีเกียร์ออโต้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีขับ 4 ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ที่เอามาฝากนะครับสำหรับ isuzu นะครับ เน้นตัวแคปเกียร์ธรรมดาเลยนะ ราคาไม่ถึง 400,000นะครับ สตาร์ทเริ่มต้นก็ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจะเครดิตดีฟรีดาวน์เอาไปเลยนะ จองเพียง 9 บาททุกคัน จัดโปรโมชั่นอยู่ทุกคันนะครับ โดยเฉพาะตัว X Series นะ จัดมาให้แบบเต็มๆ แล้วก็มีรถเข้าใหม่อยู่ทุกวันนะโดยเฉพาะ isuzu นะครับ เราเข้ามากันทุกวันนะครับ แล้วก็ราคามาพิเศษจริงๆสำหรับตอนนี้นะครับ สนใจยังไงลองสอบถามกันมาดูได้นะ ส่วนเบอร์ติดต่อเนี่ยผมทิ้งไว้ให้อยู่ด้านบนตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook หรือว่า Line แอดนะครับ 59 Auto นะ แอดกันมาคุยรายละเอียดกันดูได้นะครับ แล้วก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับ 59 Auto Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะผมจะเอารถสวยๆ แบบนี้มาฝากกันเป็นประจำ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝาก แล้วก็ราคาพิเศษด้วยนะครับ ในคลิปนี้ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ isuzu dmax นะครับ ตัวแคปครับ